โอ้โห นี่มันแคนเบอรี่หรือเฉาก๊วยเนี่ย
ไอ้ละน่าไม่ต้องมาตลกเลย เพราะแกนั่นแหละที่ฉันทำตามสูตรที่แกบอกเป๊ะๆเลยนะเนี่ย เนี่ยดู
สูตร
ดู
ตั้งไฟทั้ง270เลยครับเนี่ย
270อะไร210ฉันเขียนว่า210
แต่เลขมัน270นะพี่
ไอ้ตีพูดดีๆ210แต่ว่าเลขหนึ่งของฉันมันเอียงขวา แกเข้าใจผิดกันเอง เอาอย่างนี้ ใครเห็นเป็น270ยกมือขึ้นดิ ไอ้พวกโง่ ไม่มี คนคนไหนเขาจะเอาขนมปังไปอบในอุณหภูมิ270องศาได้แก้ว
ไอ้ลาดน่ะ ยังจะแถอีกเหรอ ความผิดแกชัดๆเนี่ย แกต้องรับผิดชอบ
ได้ไงเนี่ย โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเนี่ย
อาจารย์นี่ผมได้ศูนย์ได้ยังไงครับผมเป็นคนลอกไอ้น้ำขิงมันแล้วทำไมมันไม่ตก
เฮ้ยป้าเป้าฉันก็ตกเหมือนกันด้วยแต่ที่แปลกคือทั้งห้องตกแต่ภูผาไม่ตกตกไปเนี่ย
นั่นนี่ครับอาจารย์ทำไม เพื่อนผมไม่มีใครผ่านสักคนเลยครับ
เอาแต่คุณภูผาก็ผ่านนี่ครับ อ่ะ ครูสั่งทุกคนไว้ว่ายังไงครับให้ไปทำรายงานแล้วเขียนรายงานมาด้วยลายมือของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตรวจสอบดูกระดาษรายงานของตัวเองไอ้สิ่งที่ส่งครูมาเนี่ยมันอย่างกับไก่เขี่ยใครจะไปอ่านออก เพราะฉะนั้นไปทำมาใหม่เลยป่ะไปทำมาใหม่
ผมอ่านผมบอกนะโอ้
อ่านออกคนเดียว
ลายมือเนี่ยไทยยอดเยี่ยมเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ นี่ลายมือในภูผาอ่านยากยิ่งกว่าภาษาอียิปต์อีกทำไมได้ผ่านล่ะคะ
งงใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงให้10เต็ม10ใช่ไหม เขาเรียงความเนื้อข้างในเนี่ยมันมีการลำดับเรียงขั้นตอนมาอย่างสมบูรณ์แบบ และครูก็ใช้เวลาแกะ รายงานเนี่ยทั้งคืนกว่ามันจะอ่านได้เสร็จเพราะฉะนั้นในคืนต่อไปครูจะไม่แกะรายงานของใครอีกต่อไปแล้วต้องเขียนมาให้ครูอ่านให้ชัดเจนเข้าใจไหมไปทำมาไหม
ตายแล้วตายแล้วโอ้โหทำไมเลย
โอ้โหอาจารย์ อายบ้างไหมเนี่ยอายบ้างไหมเนี่ย
เราว่าเราทำได้ 80% อะ
นี่
ไม่รู้ดิว่าไม่
ไอ้มังกร แกคิดว่าข้อสอบเขียนขนาดเนี้ยแกยังจะได้ท็อปอยู่ปะวะ
เราว่าน่าจะผ่าน
ถึงจะเสร็จอย่างฉิวเฉียด แต่ผมก็มั่นใจนะว่า ผมทำได้ทุกข้อ
เหรอ ถึงฉันจะไม่มั่นใจเนี่ยนะ แต่ฉันก็คิดว่าฉันได้คะแนนท็อปแซงแกแน่ ไอ้มังกร
อ๋อนี่พอเลยพอหยุดเมาส์กันได้แล้ว อาจารย์มานู่นแล้ว เดี๋ยวก็รู้
ทุกคนสวัสดี แม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะเรียกว่าสามัคคีชุมนุมวันนี้มีของดีมาบอกเอาละ ผลสอบออกมาแล้วนะครับทุกคนครูตรวจด้วยความรวดเร็วชุบชับนะสรุปออกมาแล้ว ตกทั้งห้อง
เฮ้ยเป็นไม่ได้ครับอาจารย์
เป็นไปไม่ได้ครับอาจารย์ผมมั่นใจผมทำได้ทุกข้อ
พวกผมอ่านหนังสือกันมาดีมากครับ
ไม่ได้อาจารย์ตรวจผิดครับ
ไม่มีทางที่จะตกแน่นอนครับ
อาจารย์ตรวจผิดแล้วครับ
หยุด หยุด ไม่ต้องมาโวยวายไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อนี่ผลสอบอยู่นี่นี่ เดี๋ยวแจกกันแจกให้ดูทุกคนเลยส่งแบงค์หลัง ส่งแบงค์หลัง ส่งไป ส่งไป นี่ ไปส่งไปส่งไปให้เพื่อน ส่งไปให้เพื่อนแล้วดูนะว่าของตัวเองเป็นไงดู ดู
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับอาจารย์
อาจารย์คะอันนี้ก็ไม่ใช่ของหนูเหมือนกันนะของใครก็ไม่รู้
ฮะ
นี่ของแกวะเนี่ย
อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิไอ้นี่ส่งมาให้ครูนั่นก็ไม่ใช่ของครูเหมือนกันแล้วครูจะต้องมาอ่านแล้วครูจะต้องมาตรวจแล้วครูก็อ่านไม่รู้เรื่อง
เขียนเรื่องฟุตบอลเนี่ย นี่อาจารย์ครับอันนี้มันลายมือหรือลายแทงคะเนี่ย อ่านก็ไม่ออกของใครก็ไม่รู้
นั่นนะสิ แล้วคิดดูสิว่านักเรียนส่งแบบนี้มาให้ครูทุกวันเนี่ยจะเป็นการบ้านหรือจะเป็นรายงานแล้วใครมันจะไปอ่านออก
โอ้โหอาจารย์คะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์ปรับพวกหนูตกทั้งห้องเนี่ยนะคะไม่ยุติธรรมเลยค่ะอาจารย์ใช่ไหมใช่ไหมพวกเราเขาอุตส่าห์ส่งข้อสอบแล้วอะอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์มันไม่ยุติธรรมครับคือว่าผมได้คะแนนน้อยก็ไม่ว่าอะไรเอามาต้องศูนย์น่ะ
มันจะไปปรับตกได้ยังไงก็ครูอ่านไม่ออกอ่านไหนลองอ่านที่มันอ่านออกไหม อ่านออกไหม
จริงด้วยอะ ถ้าเป็นดีจังตรวจนะดีจังคงให้คะแนนไม่ถูกเหมือนกันน่ะอ่านไม่ออก
ก็นั่นน่ะสิมันอ่านไม่ออกแล้วมันจะให้คะแนนถูกได้ยังไง ฟังนะฟังทุกคนเลย อย่าคิดว่าเก่งแต่พิมพ์ดีดกดนู่นนี่นั่นแล้วเก่งและชนะเลิศนะถ้าเกิดว่าลายมือของตัวเอง ช่วย ชีวิตของพวกเธอในวันข้างหน้าเจอปัญหาใหญ่แน่เพราะเธอจะเจอแต่เรื่องช่วย
แล้วไงต่ออาจารย์ มันจะไปเสียหายอะไรนักหนาเนี่ย
มันจะไปเสียหายอะไรใช่ไหม ฟังนะเมื่อเธอเติบโตขึ้นมาลายมือเธอช่วยเขียนอ่านไม่รู้เรื่องเวลาเธอเซ็นเช็คขึ้นมามันเกิดการผิดพลาดได้นะอาจจะเสียหายเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านหลายสิบล้านหลายร้อยล้าน หรือถ้าเกิดว่าเธอต้องสั่งยาให้กับใครสักคนหนึ่งเธอเขียนชื่อยาและเธอเขียนผิดเขาอ่านไม่รู้เรื่องจ่ายยาผิดคนกินเข้าไปตายเธอยังคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกเหรอ
อาจารย์คะ คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ให้พวกหนูสอบใหม่ไหมคะหรือไม่ก็ไม่ปรับพวกหนูตก
ใช่ครับอาจารย์พี่จังพูดดีมากเลยครับ
อาจารย์ให้โอกาสผมหน่อยนะครับให้โอกาสนิดนึงนะครับอาจารย์
นะ
ก็ได้ จะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
เย้
วิธีการก็คือว่า ให้พวกเธอหยิบ กระดาษข้อสอบมาแล้วมายืนหน้าชั้นทีละคนแล้วอ่านให้ทุกคนฟังว่าสิ่งในกระดาษเขียนว่าอะไรถ้าครูเข้าใจให้คะแนน
โอ้ โหอาจารย์ใครจะไปอ่านออกครับลายมือขนาดเนี้ย
จะไปอ่านออกได้ยังไงเนี่ย
อาจารย์แล้วผมจะไปอ่านออกไงอะสอบใหม่ไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์
กินเข้าไปอีกกินเข้าไป
อร่อยไหมพี่แคนเบอรี่เบรดเนี่ยขั้นเทพด้วย
เกียบปากเลยเตะไป แก้ว กินของไม่ไหม้ มันทำให้ฉันเป็นมะเร็งได้นะ
เออดีถ้าเป็นมะเร็งแล้วตายเพราะมะเร็งเนี่ยนะก็จะเอาเงินจากประกันที่ชดใช้แกเนี่ยมาจ่ายค่าของที่ฉันจ่ายไปทั้งหมดเลยกินเข้าไปอีก
กินเข้าไป
พูดกินเข้าไป เอาอีกเอาอีกเอาไม่ไหม้เนี่ยกินเข้าไป